สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูมันฝรั่งผัดไส้กรอก savaloy นะคะ มาฝากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมมันฝรั่งกันก่อนค่ะ ปอกเปลือกมันฝรั่งออกให้หมดนะคะ และเราก็หั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเต๋าเล็กๆค่ะ จากนั้นนำภาชนะสำหรับต้มมันฝรั่งตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำ1 ลิตรค่ะ หรือกะให้ท่วมมันฝรั่งนะคะ แล้วเราก็ใส่มันฝรั่งลงต้มค่ะ ต้มมันฝรั่งให้สุกนะคะ ก็ใช้เวลาในการต้มประมาณ 12 นาทีค่ะ ลองใช้ช้อนหรือว่าส้อมตัดชิ้นมันฝรั่งดูนะคะ ถ้าตัดออกก็สุกแล้วค่ะ อย่าให้สุกมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเละตอนที่เรานำไปผัดค่ะ ในระหว่างที่เรารอมันฝรั่งต้มสุกนะคะ เราก็มาเตรียมหั่นหอมใหญ่กันค่ะ ใช้หอมใหญ่ 50 กรัมนะคะ ถ้าเป็นหัวใหญ่ก็ประมาณครึ่งหัวค่ะ หั่นหอมใหญ่ให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นไส้กรอก savaloy กันค่ะ ไส้กรอกชนิดนี้ค่อนข้างหาซื้อยากค่ะ ใช้ไส้กรอกหมูแทนก็ได้นะคะ หั่นไส้กรอกตามขวางขนาดชิ้นพอคำค่ะ กระเทียมกลีบเล็กก็ใช้ 5 กลีบนะคะ สับให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำขั้นตอนการผัดมันฝรั่งกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะคะ Rung Tips ใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงผัดให้หอมเหลืองค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หอมใหญ่คนให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่มันฝรั่งได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ จะได้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ฮอยซินซอส 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีก็ใช้ซอสหอยนางรมแทนก็ได้ค่ะ พริกไทยป่น 1/4 ช้อนชา เคจันครึ่งช้อนชา แล้วก็โอเบอีกครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ใส่ไส้กรอกลงในกระทะได้เลยนะคะ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน พอเดือดทั่วก็สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟร้อนๆนะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอม อร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ